สวยดี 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 ขออีกลูกหนึ่งนะทุกคน 3 ลูกติด โอ้โห สวยดีทุกคน ถอนดิฮะ รออะไรอ่ะ โอเคค่ะทุกคนก็เป็นเกมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะคะ อ๋อ ยัง เกมยังไม่มา หน้าเกมยังไม่มา โอเคค่ะทุกคนก็เกมนี้เป็นเกมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรนะคะ เนื่องจากเคยทำการรีวิวเกมนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นคลิปนี้ก็รับชมกันได้เลยนะทุกคนก็ยังไง กราบสวัสดีด้วยนะคะ ทุกคนก็อยู่กันอีกแล้วนะในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ ทุกคนก็วันนี้เรามาทำการเล่นเกม อะไรเอ่ย เกมอะไรสักอย่างเป็นเกมเตะลูกโทษนะคะ ก็เกมเตะลูกโทษนี้อยู่ในค่าย Evoplay นะจ๊ะ สวีเดน ตุรกี เอ้า ฟิน เอา ประเทศไหนดีฮะ ฝรั่งเศสดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็มาอธิบายคร่าวๆกันเลยนะในการเล่นเกมนะ อันนี้อะไรเอ่ย ก็ การเล่นเกมของเรา จะเล็งไปที่จุดนะ ถ้าเข้าโกก็เข้า อะไรวะ พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง ทุกคนขอไปที่ 5 บาทกันเลยนะ ก็เราจะเล็งกันเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน โอ้โห แม่นมากปะล่ะ แม่นมากอะเปล่า มาดิ มาดิ มาดิฮะ มาดิฮะท่านผู้ชม ลูกที่2นะฮะ เราจะไปที่ มุมไหนดีฮะ โอ้โห มาลูกที่2ติดกันเลยนะทุกคน ถ้าสำหรับใครที่อยากจะกดถอนนะคะ ก็กด collect ตรงนี้ได้เลยนะคน เราจะได้คืนมา 19 บาทนะคะ ก็ โอ้โหได้กำไรมาอยู่ทุกคนขอไปที่ปรับเบ็ดกันเลยนะจ๊ะ ไปทุกคน ล่างดีกว่า โอ้โหแม่งดักทางทันนะฮะรู้ทันด้วย ทุกคนก็สำหรับคำหยาบคายนะขออภัยด้วยนะจ๊ะ โดนอีกแล้วอ่ะ จะแม่นเกินไปแล้วหรือเปล่าทุกคนทุกคน ทุกคน ขออภัยในความหยาบคายแล้วก็การเสียงดังด้วยนะฮะ ขอตรงนี้ ทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าเราได้ลูกหนึ่งแล้วเราไม่ทำการกดถอนก็ จะไม่ได้นะ ไปทุกคนโอ้โหสวยดี กดถอนเลยกดถอนเลย กดถอนเลยได้มา19 บาทนะฮะ มา โอ้โหสวยครับพี่น้อง มาอีกลูกหนึ่งนะฮะ อีกลูกหนึ่งจะขวาบนขวาซ้ายหรือว่าขวากลางขวากลางอะไรวะ มา ขอโอ้โหมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นวะ ทุกคนมาเราอยากได้3ลูกติดกันอะ สวยดี โอ้โห รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ เกินไปปะ จะเกินไปไหมแล้วจะเกินไปแล้วไหมทุกคนขอเปลี่ยนประเทศปะไปสเปน สวยดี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  สวยดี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  ขออีกลูกหนึ่งนะทุกคน3ลูกติด โอ้โหสวยดีทุกคนถอนดิฮะรออะไรอ่ะ76 บาทนะฮะนั้นๆมาเป็นประเทศดิ ไปทุกคนอังกฤษมาเด ทุกคนขออ่ะเกียร์เตะไปก่อน สวยดีฮะสวยดีฮะ ขออีกลูกหนึ่งนะฮะ สวยอีกแล้วสวยอีกแล้ว สวยอีกแล้วถอนเลยก็แล้วกัน38 บาทนะฮะ ว้าวได้กำไรมาแล้วนะฮะทุกคน ก็ขอไปเพิ่มเบ็ดกันเลยแล้วก็เปลี่ยนประเทศนะฮะทุกคน พยายามเปลี่ยนประเทศดีกว่า เพื่อที่เราโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาตึงเลยหรือไงล่ะ ไปทุกคนขอไปประเทศนี้ประเทศอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อีกแล้วนะฮะสวยดีสวยดี สวยดีถอนดีรออะไรอ่ะ กำไรลูกละประมาณ9บาทใช่ไหม โอ้โหสวยดีสวยดีฮะ สวยดีฮะ โอ้โห รับได้ทันเฉย ขอเปลี่ยนประเทศ เยอรมนีนะคะเยอะอะไรวะเยอรมัน ไปทุกคนโอ้โห จะแม่นเกินไปแล้วหรือเปล่า ไปทุกคนอีกลูก มาขอเปลี่ยนประเทศอีกนะทุกคน สวีเดนปะไปโลก โอ้โห เก่งเกินไปหรือเปล่า มาทุกคน ก็ถ้าใครหัวร้อนนะทุกคนไม่แนะนำให้ทำการเล่นเกมนี้เลยนะสวยดี สวยดี หัวร้อนนี่ไม่แนะนำเลยนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าจะทำให้หัวร้อนยิ่งกว่าเดิมนะฮะ จริง ขออีกสักลูกแล้วกันนะขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะลูกนี้ ไม่ได้ไม่โดนนะคะทุกคนก็โอเคค่ะวันนี้ก็มาทำการรีวิวเกมเตะลูกทูดลูกโทษโอ้โหลูกทูด เตะจุดโทษนะคะทุกคนก็มาทำการรีวิวได้เท่านี้นะคะทุกคนก็ใครเล่นแล้วปังกว่านี้ก็มาคอมเมนต์ขิงแอดให้หน่อยนะคะทุกคนก็โอเคค่ะวันนี้หวานใจพาปั่นขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันนะคะทุกคนก็ลาก่อนนะคะสวัสดี
Summer.